สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาปลูกบักนัดจ้ะ ขุดหลุมยายไว้เรียบร้อย ได้มาเกือบ20ต้นจ้ะ เอื้อยจอยเพิ่นแบ่งให้มาปลูก เป็นพันธุ์ปัตตะเวียเพิ่นว่า จักจำถืกจำผิดหรือบ่ชื่อมันเนาะพี่น้องเนาะ ตะไคร้ก็เต็มที่แล้วจ้ะ รอลูกปิดเทอมก่อน ของเต้ปิดเทอมก่อนจั่งสิพากันตัดขายจ้ะ กล้วยก็ออกเครือแล้วพี่น้อง ข่าฝั่งนี่ก็ติดเกือบทุกหลุมอยู่จ้ะ ต้นพันธุ์ 1,500พี่น้องทางนี้ ปลูกแล้วต้องรดน้ำให้จ้ะ ค่าต้นพันธุ์ก็แพงพี่น้อง เวลาขายจักสิเป็นจั่งใดล่ะ เสี่ยงดวงกันไปสำหรับเกษตรกรเฮาเนาะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรผู้เพิ่นเฮ็ดก่อนกะ ถืกช่วงปีมีราคากะตั้งหลักตั้งฐานได้จ้ะ ถืกช่วงที่บ่มีราคา ที่ผลผลิตเจ้าของออกกะ โอ้ย เหงาเลยล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่มีไผยอมแพ้เนาะพี่น้องเนาะ ขาดทุนก็เริ่มต้นใหม่ ก็คือสวนพี่อุดเพิ่นปลูกบักแตงล่ะจ้ะ ก็สู้ เพราะว่ามันเป็นพืชอายุสั้นสำหรับบักถั่วบักแตง ก็ลงทุนก็ถือว่าหลายคือกันจ้ะพี่น้อง ไร่ต่อไร่นี่ก็ไร่ละหมื่นกว่า อันนี้ก็อยากปลูก พี่น้องเห็นเพิ่นปลูกขายได้ราคา ก็อยากลองเบิ่งทุกอย่างพี่น้อง แม่ต้อยเป็นหนูทดลองก่อน เป็นจั่งใดก็จั่งสิอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งเรื่อยๆ ไปถ่ายสวนใดก็น่าสนใจทุกอย่างจ้ะ แต่ว่าที่สำคัญก็ปลูกแนวเจ้าของกินนี่ล่ะพี่น้อง ไว้ในพื้นที่เฮา บักเงาะก็บ่หลายต้น แต่ว่าก็เริ่มงามอยู่จ้ะ งาม งามแน่อยู่ บักเงาะพี่น้อง ได้น้ำ นี่จ้ะ ขุดหลุมบ่เลิกดอกพี่น้อง เอื้อยจอยลาวว่าบ่ต้องฝังเลิกเด้อ ลาวว่า เวลาเฮาตัดมันจั่งสิแตกขึ้นใหม่ไว ก็เป็นการปลูกเทื่อแรกคือกันจ้ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดรายการเกษตรอยู่ แต่ว่าก็มือใหม่คือกันจ้ะพี่น้อง เฮ็ดหยังก็คือครั้งแรกคือกัน ปลูกบักเงาะนี่ก็เทื่อแรกจ้ะ แต่ว่าตะไคร้นี่ก็เฮาปลูกกินในครัวเรือนเฮาประจำนะจ้ะพี่น้อง ก็ได้ขายอยู่ปีที่เฮ็ดยูทูบทีแรกแล้วจ้ะ ก็ได้ขายอยู่โลละ 4 บาท 5 บาท ก็ยังพาลูกเฮ็ดอยู่จ้ะ ก็พอได้ใช้อยู่ ตะไคร้ก็ได้ ก็ว่าเฮาบ่ได้ใช้สารเคมีแล้วจ้ะ ปลูกอิหยังที่ใช้สารเคมีน้อยที่สุด ตะไคร้นี่คือปุ๋ยเคมีก็บ่ได้ใส่เด้อจ้ะ ในสวนนี่ ดินก็สิเป็นดินผสมแกลบดำไว้ ปรับปรุงดิน เดี๋ยวพาพี่น้องเฮาย่างเบิ่งก่อน ดินมันก็สิร่วน ทางนี้รถดันมาบ่ฮอดพี่น้อง นี่จ้ะ แกลบดำก็บ่แพงพี่น้อง รถหกล้อหนึ่งก็แล้วแต่พื้นที่เพิ่นแก่ไปไกลไปไกล 2,500 3,000 จ้ะ รถหกล้อ แล้วแต่สิเว้าราคากันได้ หม่องใดที่รถไถ จ้างรถไถเพิ่นมาดันอีกเนาะพี่น้อง รถไถเพิ่นดันมาฮอด เฮาบ่ได้ซาเองนะจ๊ะ กะงามอยู่อิหยังก็ได้ นี่ก็คือใส่แกลบดำแล้วพี่น้อง ก็หดน้ำให้แน่ ก็เฮาบ่ได้มีต้นทุนค่าไฟเนาะพี่น้องเนาะ เฮาลงทุนโซลาร์เซลล์รอบเดียว ถ้าแม่นได้เสียค่าไฟรายเดือนนั่น จักสิเอาไสมาเสียพี่น้อง เพราะว่าเฮาสวน 5 ไร่ก็หดอยู่เรื่อยๆ จ้ะ บางทีก็ ถ้าแม่นมา 3 โมง พ่อใหญ่ไซบ่าย 2 บ่าย 3 จั่งได้เข้าบ้านมาหดสวนจ้ะ เพราะว่ามันสิได้หดเทื่อละล็อกละล็อกพี่น้อง สวน 5 ไร่ ก็โชคดีอยู่ ใช้โซลาร์เซลล์ก็ลงทุนเทื่อเดียว เฮาบ่ได้เสียค่าไฟรายเดือน ถ้าแม่นเสียก็สิแพงเติบอยู่ดอกพี่น้อง ในการเฮ็ดสวนนี่ ก็สิท้อแท้แน่อยู่ สำหรับถ้าได้เสียค่าไฟ พู้นช่างมาแล้ว ช่างก็อ้ายเจ้าของพี่น้อง เฮ็ดเฮือนอยู่นั่นก็มีแต่ลาวล่ะไปเฮ็ดให้ เบิดหลัง เป็นข่าเหลือง ปลูกไว้ชิดๆ ทางตะไคร้ เอาตะไคร้ออกกะ อันนี้ก็สิได้ขึ้น ปลูกไว้กินเจ้าของซื่อดอกพี่น้อง พอได้มีผลไม้กิน ของหวานกิน ยามมาท่งมาท่า บักเงาะกะ อยากปลูกให้มันถึง 10 ต้นไว้อยู่จ้ะ บักเงาะ หมากอันนั้นบ่รอดจักต้นพี่น้อง หมากหมอ โอ้ หมากหมอว่าซั่น หมากมังคุด พ่อใหญ่ไซพาก็เอิ้นหมากหมอ หมากมังคุดบ่รอดจักต้น สิได้หามาปลูกใหม่อยู่ ซื้อมาแพงซ้ำนะพี่น้อง ปลูกไว้กลางแจ้งโพดทางนั้น ตายขอรอเลย แต่ว่าบักเงาะนี่คืออยู่ เดี๋ยวปลูกกันเลยจ้ะ ขุดหลุมก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เฮ็ดหยังถ้าจ้างคนหลายเฮาก็ มันบ่ทันมีรายได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่อยากจ้าง เฮ็ดหยังก็ได้ ขุดก็บ่เลิกดอกจ้ะ ประมาณนี้ล่ะ นี่เบิ่งสภาพดินพี่น้อง บ่ได้เอาหยังฮองดอกจ้ะ เอื้อยกะเบิ่งในยูทูบพี่น้องเพิ่นว่า ปลูกรอตั้งแต่น้ำจากฟ้าจ้ะ รอน้ำฝนเพิ่นก็ยังได้กินได้ขายอยู่ บักนัดก็ได้ แค่นี้พอจ้ะ เพิ่นว่าบ่ให้ฝังเลิก เอื้อยจอย เจ้าของสวนผักปลอดสารล่ะพี่น้อง ใจดีแฮง มีหยังกะได้อยากได้กินนำกันล่ะ บ้านนอกเฮา ได้แนวดีๆ มาปลูกก็แบ่งให้น้องปลูก นี่จ้ะ ง่ายๆ ขุดหลุมบักยก 2 บาทหนึ่งพี่น้อง ปลูกทางนี้ต่อจ้ะ ดินพี่น้อง ดินดีแฮง ปลูกบักพริกก็คือสิงามอยู่ เพราะว่าบักพริกว่าบักพริกมักแกลบดำ น้าเขียวว่า ก็ถ่ายตั้งแต่นำสวนเจ้าของ นำเฮือนแหน่พี่น้อง ก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้าเด้อ บ่ได้พาพี่น้องเฮาไปเลาะทางไกล เรียบร้อยจ้ะ สองหลุม ปลูกห่างๆ ไว้พี่น้อง มันจั่งสิหัวใหญ่หน่วยใหญ่ บักนัด แต่ว่าบักอันสีดาบ่ทันมีจักต้นพี่น้อง สั่งเพิ่นมาปลูกอยู่ อันเพิ่นเอาไปลงอยู่โคราชให้ลุงปลูก เพิ่นเอาไปส่งผิดหม่อง <laughs> พี่น้องเจ้าของนี่แหละจ้ะ เอาไปปลูก ลุงเพิ่นเอาไปปลูกใส่หม่องน้ำหึมน้ำโจนะพี่น้อง น้ำขัง ข้อยก็เว้าภาษากลางบ่เป็นพี่น้อง เพื่อสิแปลออกเนาะ เว้าแต่ภาษาอีสานเฮา บ่ยังจักต้น ลุงเพิ่นปลูกก็ได้ ก็สิพอได้น้ำจากหดตะไคร้ หดอันนี้แหน่ หดบักเงาะแหน่จ้ะ นี่ หม่องแกลบดำ อันนี้คักๆ มันก็ซุ่มดีพี่น้อง ดินแน่นๆ แข็งๆ ดินงานนา ลมบัวๆ เลยจ้ะ เอาใส่ไฮ่มันก็ดี ถ้ามีเงินก็พอซื้อมาใส่ทางฝั่งนั้นอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง มันเป็นขี้หินคัก ปลูกให้เบิ่งสามต้นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ่ายคลิปนี้แล้วจั่งสิมาปลูกต่อ พาไปเบิ่งดินฝั่งนั้นก่อน นี่พี่น้อง ดินฝั่งนี้ แกนเป็นแกนจ้ะนี่ ขุดจนบักจกหล่อนสองสามอัน ไปเชื่อมใหม่มาปลูก ปานนั้นยังได้กินอยู่จ้ะพี่น้องนี่ ปลูกหมากอันนี้ไว้ แต่ว่าถ้ามันซุ่มมัน ต้นไม้เฮาคุมดิน ดินมันก็สิล่มลงแหน่อยู่บ่จัก คิดว่า <laughs> อิหยังก็ใช้ตั้งแต่ความคิดเอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาเฟืองมาคลุม กับเอากากมันในโรงเห็ดมาใส่น่ะ เห็นบ่ มันดีขึ้นมาแหน่อยู่จ้ะนี่ ดินมันเริ่มฟูแล้ว ต้องปรับปรุงดินเอาอย่างคักพี่น้อง ฝั่งนี้ สองหนุ่มเพิ่นลงมือแล้ว บักมี่นี่งามไวแฮงเด้อพี่น้อง ปลูกคราวเดียว พันธุ์ทองประเสริฐกับอิหยังล่ะ ทวายบ่ มาเล ปลูกอยู่ก็จื่อบ่ได้พี่น้อง บันทึกไว้ในเฟซบุ๊ก หม่องนี้ก็สิเอากล้วยมาลงพี่น้อง กล้วยน้ำว้า หอมทองแหน่ พอได้กินเจ้าของ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ จะไปปลูกอันบักนัดให้มันแล้วก่อนพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า